ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันกำลังจะเข้าไปค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ แอนกำลังจะพาน้ำว้าเนี่ยเข้าไปส่งในห้องหอแล้วค่ะคุณป๋อ ไปะน้ำว้า เฮ้ย เฮ้ย น้ำว้าหายไปไหนวะ สวยแล้ว ทำไงดีอะ คุณป๋อคะ คุณป๋อ
มีอะไรเหรอคุณแอน แล้วนี่เจ้าสาวผมหายไปไหนแล้วอะ
เย็นน้ำว้าหนีไปแล้วอะค่ะ
ฮะ
อย่าเพิ่งหาเลยค่ะ ฉันว่าเรารีบไปตามตัวมันกลับกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะคุณป๋อ
อ้าว เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย มานั่งตรงนี้ได้ไง
คุณช่วยฉันด้วย ฉันหนีงานแต่งมา ฉันโดนบังคับแต่งงานแบบไม่เต็มใจอ่ะ คุณช่วยฉันหนีหน่อยนะ นะ เฮ้ย แย่แล้วอ่ะ พี่สาวฉันตามมาแล้วคุณช่วยฉันด้วยนะ
คุณจะบ้าเหรอ คุณเป็นใครผมยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
นั่นไง มันอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฉันจ้าง
งั้นตามผมมา
คุณป๋อ มันหนีไปแล้วอะค่ะ ทำไงดีคะ
ให้ทำไงล่ะก็ตามไปสิ
ไปค่ะ
เข้ามาหลบข้างในก่อน เขาไปแล้วคุณ คุณออกไปก่อนแล้วครับ
คุณออกไปก่อนเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมออกไปก่อนก็ได้ครับ ถอดชุดออกมาครับ
ฮะ
อุ้ย
ไอ้บ้าไอ้ลามก
อะไรของคุณเนี่ยคุณตบหน้าผมทำไมอ่ะ
ก็แกบอกให้ฉันถอดเสื้อผ้าออกอะแกคิดจะทำอะไรฮะ
นี่คุณคิดว่าผมจะทำอะไรฮะกลางแจ้งแบบเนี้ย ที่ผมบอกให้คุณถอดชุดเจ้าสาวออกเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยเป็นจุดสังเกต หรือว่าคุณจะใส่ชุดเจ้าสาววิ่งไปวิ่งมาก็ตามใจเลยนะครับแต่ถ้าโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ยก็อย่าโทษผมก็แล้วกัน
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกให้ชัดเจนตั้งแต่แรกล่ะ
คุณถอดชุดเจ้าสาวออกมาแล้วใส่เสื้อตัวนี้เข้าไปแทน อ่ะนี่
หันไปสิ หันไปสิ เสร็จแล้ว
แล้วนี่คุณจะไปไหนต่อ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณแต่รู้แค่ว่าฉันจะให้พี่สาวของฉันเนี่ยเจอฉันไม่ได้ งั้นเอางี้ ฉันขอไปหลบอยู่ที่บ้านคุณก่อนละกัน
ว่าไงนะ แล้วทำไมต้องเป็นที่บ้านผมด้วยอ่ะทำไมคุณไม่ไปที่อื่นหรือว่าไปเปิดโรงแรมเช่าอยู่ก็ได้
ก็ฉันไม่มีตังค์สักบาทนี่คุณและอีกอย่างนะฉันก็จ้างคุณด้วยแหวนเพชรวงนั้นไปแล้วอ่ะคุณก็ต้องช่วยฉันถึงที่สุดสิไม่อย่างนั้นอ่ะก็เอาแหวนเพชรคืนมา
อ่า ก็ได้
เย้ขอบคุณนะคะคุณนี่ใจดีที่สุดเลยอะ
ไปกันเถอะคุณ
ทำไงล่ะทีนี้ยายน้ำว้านะยายน้ำว้า
ใช้ทำไงอ่ะเจ้าสาวหนีไปแบบเนี้ยงานแต่งก็คงต้องเป็นโมฆะ เดี๋ยวคุณกลับไปเองแล้วกันนะเสียเวลา
เอ้าเดี๋ยวสิคะคุณป๋อสินสอดของฉันอยู่ในรถอะค่ะ
นี่คุณยังคิดว่าจะได้สินสอดนี่อีกเหรอ ก็ในเมื่อไม่มีเจ้าสาวเนี่ย สินสอดผมก็คงต้องยึดคืนแล้วครับ
เอ้าเดี๋ยวสิคะคุณป๋อคุณป๋อคุณป๋อ เดี๋ยวสิคะคุณป๋อคุณป๋อ คุณป๋อ โถ่เว้ย ยายน้ำว้านะยายน้ำว้า สินสอดโดนยึดแบบเนี้ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้วะเนี่ย เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆอย่าให้เจอตัวนะ เฮ้ย
คุณอยู่ที่นี่เหรอคะ
ดูจากแหวนที่คุณจ้างผมเนี่ย คุณคงจะเป็นผู้ดีมีเงิน คงจะอยู่ที่แบบนี้ไม่ได้นะสิ
ใครบอกล่ะคะว่าฉันอยู่ไม่ได้ แต่ก่อนน่ะฉันลำบากกว่านี้อีกนะคะ ฉันเป็นแค่เด็กเก็บขยะอะค่ะ แต่ก็ ยังดีที่มีเศรษฐีรับฉันไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอะ
คุณเคยเป็นเด็กเก็บขยะมาก่อนเหรอครับ
ก็ใช่เลยสิคะ คุณไม่เชื่อใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนน่ะฉันลำบากกว่านี้อีกนะคะ แต่ก็โชคยังดีที่มีเศรษฐีเก็บฉันไปเลี้ยง แต่ก็โชคร้ายที่หลังจากที่เศรษฐีคนนั้นเสียชีวิตอะลูกสาวเศรษฐีคนนั้นก็ผลาญเงินจนที่บ้านล้มละลายเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็บังคับให้ฉันเนี่ยแต่งงานกับคนรวยเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้หนี้ ฉันก็เลยหนีออกมาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองอ่ะ ผมเข้าใจแล้วครับ
ที่ห้องคุณมีอะไรกินไหมอะคะ ฉันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยอะ
อ๋อ ที่ห้องผมมีแค่บะหมี่ห่อเดียวครับ แต่ถ้าคุณอยากจะแย่งผมกินก็ตามใจเลยนะ
งั้น ฉันขอบะหมี่ซองนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เอ้า ทำอะไรอะคุณ
ผมเตรียมที่นอนไว้ให้คุณนะ คืนนี้คุณนอนตรงนี้นะครับ ส่วนผม จะนอนตรงนู้นนะ
ใจดีจังอะขอบคุณนะคะ อืม นี่ของคุณ ฉันแบ่งให้
โอ้โหคุณ บะหมี่ห่อเดียวเนี่ยคุณแบ่งเป็นสองชามแบบนี้จะกินอิ่มเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ฉันกินเพื่ออยู่อะไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินกัน
ชามใหญ่จังเลยนะครับ คุณครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาแหวนไปขายนะครับ จะได้มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้คุณแล้วก็ซื้อข้าวให้คุณกินด้วย
เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนนะคะ
กลับบ้านเถอะนะครับ
เออ คุณเป็นใครคะ
ผมเป็น
คุณวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณหนู โถ่เว้ยหนีไปอีกแล้ว
ทำไงดีอะคุณ พี่สาวฉันรู้แล้วว่าฉันอยู่ที่เนี่ย
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกคุณ
หมายความว่าไงคะ
ช่างมันเถอะครับคุณ ผมว่า เรารีบเอาแหวนไปขายกันดีกว่าครับ เราต้องเปลี่ยนที่อยู่กันแล้วอ่ะเรากลับไปที่นั่นไม่ได้แล้วครับ
เออ ค่ะ
ทางนั้นครับ เสื้อผ้าคุณใส่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่าเราอยู่ที่นี่ไปก่อนสักพักดีกว่านะครับ ที่เนี่ยค่อนข้างเงียบสงบ คงจะไม่มีใครตามตัวเจอ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณต้องลำบากย้ายที่อยู่อ่ะ เป็นเพราะฉันแท้ๆเลยอ่ะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะครับคุณ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะรบกวนคุณไม่นาน
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณจะรบกวนผมนานแค่ไหนก็ได้ครับ ผมไม่มีปัญหาอะไร
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า คุณจ้างผมค่อนข้างแพงนะครับ คุณจะอยู่ผมนานแค่ไหนก็ได้ครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ
อ๋อ นั่นสินะคะ จริงด้วย ฉันลืมไปว่า ฉันจ้างคุณนี่ที่คุณทำไปทั้งหมดอะ
คุณครับ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ช่างมันนะคะ ฉันเข้าใจ
โอ้ยอาร์ตเอ้ย พูดอะไรออกไปวะเนี่ย คุณครับ คุณโกรธผมเหรอครับ
ฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะ ฉันไม่มีสิทธิ์ไปโกรธคุณหรอก
คุณครับ คุณไม่ต้องกวาดหรอกครับ เดี๋ยวผมกวาดเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรบกวนคุณมามากแล้วอ่ะ ไม่อยากรบกวนคุณไปมากกว่านี้
ไม่เป็นไรครับให้ผมกวาดเถอะนา
ไม่เป็นไรค่ะ
เถอะนาคุณ
ฉันบอกไม่เป็นไรไงคะ
เอามาเถอะครับ
ไม่อุ๊ย
คุณครับ ผมขอโทษนะครับ มันเป็นอุบัติเหตุครับผมไม่ได้ตั้งใจจะจูบคุณ
ช่างมันเถอะค่ะ
เดี๋ยวคุณ ที่ผมบอกคุณว่า คุณจะรบกวนผมนานแค่ไหนก็ได้อะ ผมหมายถึง คุณจะอยู่ผมนานแค่ไหนก็ได้ครับ
คุณหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
ครับ ผมไม่ได้รู้สึกดีกับใครแบบนี้มานานแล้วอะ จนกระทั่งมาเจอคุณ
นางน้ำว้า กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้
พี่แอนพี่มาที่ได้ไงอ่ะ
มีคนโทรไปบอกคุณป๋อว่ามีคนน่ะเอาแหวนแต่งงานของเขาไปขายฉันก็เลยตามมาดูฉันรู้ว่าแกมากบดานอยู่กับไอ้หมอนี่ กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้กลับไปแต่งงานกับคุณป๋อ
ไม่
มา
ไม่ ไม่ พี่ไม่มีสิทธิ์มาบังคับฉันนะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์แกอย่าลืมสิว่าพ่อฉันเนี่ยมีบุญคุณกับแกมากแค่ไหนพ่อฉันอุตส่าห์เก็บแกมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นแกก็ต้องกลับไปแต่งงานใช้หนี้แทนครอบครัวฉัน
คุณไม่มีสิทธิ์นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับชีวิตคนอื่นบุญคุณก็ส่วนบุญคุณหนี้ก็ส่วนหนี้ ถึงคุณจะมีบุญคุณเนี่ย คุณก็ไม่ควรเอามาบงการชีวิตคนอื่นแบบนี้หรอกนะ
ไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามายุ่ง น้ำว้าแกทำแบบนี้ถ้าพ่อฉันยังอยู่เขาจะเสียใจแค่ไหนที่รู้ว่าเด็กที่เขาเก็บมาเลี้ยงอะอกตัญญูแบบนี้
คุณครับ คุณอย่าไปฟังนะครับ
แกคิดดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้หนี้แล้วเจ้าหนี้มายึดบ้านหลังนั้นเนี่ย บ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่คุณพ่อรักมากถ้าคุณพ่อรู้คุณพ่อจะเสียใจแค่ไหน ถ้าเกิดว่าแกสำนึกบุญคุณของคุณพ่อจริงแกก็ต้องช่วยฉัน ว่าไง แค่เนี้ย แกช่วยคุณพ่อฉันไม่ได้หรอ
คือฉัน
น้ำว้า เท่าไหร่ครับหนี้ที่คุณติดค้างเจ้าหนี้อยู่
ถามทำไม
ผมจะจ่ายให้เองครับแลกกับอิสระของผู้หญิงคนนี้
นี่คุณพูดอะไรออกมาครอบครัวฉันน่ะติดหนี้ตั้ง20 ล้านนะลำพังคุณขายผักอ่ะคุณจ่ายไม่ไหวหรอก
นี่คุณ มีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวผม นี่ครับ เงินสด1 ล้านบาทแล้วก็เช็คเงินสดอีก19 ล้านบาท ผมหวังว่าคุณจะทำตามสัญญานะครับอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้
ค่ะ สัญญาต้องเป็นสัญญา ฉันจะไม่มายุ่งกับน้ำว้าอีก ขอตัวนะคะ ฉันไปก่อนนะน้ำว้า
เงินสด1 ล้านบาท กับเช็คอีก19 ล้านบาทแลกกับการที่ท่านประธานกลับไปบริหารบริษัทตามเดิมให้คุณพ่อนะครับ
รู้แล้วนะชาวีไม่ต้องย้ำ
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ฉันงงไปหมดแล้วอะ
ผมต้องขอโทษคุณจริงๆด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าขายผักอย่างที่คุณคิดหรอก
คุณอาร์ตคือทายาทนักธุรกิจพันล้านที่หนีออกจากบ้านมาครับ
ผมก็เหมือนคุณนั่นแหละครับ ไม่ชอบให้ถูกบังคับอะให้ทำนู่นทำนี่ ผมก็เลยหนีออกจากบ้านมา เลยมาปลอมตัวเป็นพ่อค้าขายผัก เพราะว่าผมยังไม่พร้อมที่จะเป็นประธานบริษัทของพ่อผมอะ
โอ้ อย่างกับในละครเลยนะคะ แต่ว่าเงินตั้ง20 ล้านบาทอะคุณจะช่วยฉันฟรีๆเลยเหรอคะ
ใครบอกเหรอครับ ว่าผมจะช่วยคุณฟรีๆ คุณต้องมาทำงานที่บริษัทของผม ในตำแหน่งเลขาท่านประธาน ใช้หนี้ผมจนกว่าจะครบ
โอ้แต่ว่าตั้ง20 ล้านบาทอะฉันต้องทำงานใช้หนี้กี่สิบปีคะถึงจะหมดอะ
ไม่รู้ล่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ ผมต้องเห็นหน้าคุณทุกวัน
หมายความว่าไงคะเห็นหน้าทุกวัน
ก็ ในฐานะเลขาท่านประธานไงครับ
โอเคค่ะ แค่เลขา แค่เลขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานก็ห้ามจีบฉันนะคะ
ทำไมเหรอครับ
ฉันล้อเล่นค่ะ ตกลงค่ะ ฉันจะทำงานใช้หนี้คุณในตำแหน่งเลขาของท่านประธาน แต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยก็แล้วแต่พิจารณาของท่านประธานนะคะ
ขอประทานโทษที่เป็นก้างขวางคอนะครับเราจะขึ้นรถกันได้ยังครับ
ขึ้นรถอะไรล่ะ ฉันจะพาคุณน้ำว้าเนี่ย เข้าไปพักผ่อนในบ้าน ล้างรถด้วยนะ
ครับครับ